จะเป็นอย่างไรถ้าเราโดนคุณลุงขายเนื้อจับ แล้วเราต้องเล่น obby กับสิ่งที่คุณลุงสร้างเอาไว้ จะรอดหรือร่วง ไปดูกัน ตอนดูขอคนละหนึ่งไลค์และก็หนึ่ง subscribe ด้วยนะ ไปดูกัน go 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 ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lavender Sita กลับมาแล้ว เย่ ตอนนี้เราโดนขังนะ คุณไม่มีวันหนีไปได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูเหอะ ฉัน ฉัน ฉันหนีไปได้จ้ะ ดูเนื้อที่เขาขายดิทุกคน มันแบบว่า อิ่วมากทุกคนดูดิ ใครจะกล้าซื้อก็กล้าไปเหอะ ฉันไม่กล้านะคะจากที่ทุกคนได้ยินไหม ตอนนี้ก็คือฝนตก แต่ว่าเราก็อยากถ่ายคลิป เราก็เลยถ่ายตอนนี้เลย มัมไม่สน เมื่อกี้มันคือ อุ้ย ฟันฉลาม ฟันฉลามที่เขาเอามาขายหรือเปล่า เราก็กระโดดเหยียบฟันฉลาม วันนี้เราเกือบโดนทำเป็นเนื้อแล้วแต่ว่าฉันมีใบชุบจ้ะ สามารถชุบฉันได้ ขึ้นมาใหม่ได้ เหมือนเขาจะใส่น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ทำให้เราลื่นๆน่ะ เราต้องระวังนิดนึงนะ โอเค ไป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  เราต้องกระโดดนะฮะ โอเค โอเค อุ้ยอุ้ยปึ้งอีกแล้วอ่ะ มันคือน้ำแข็ง พิช น้ำแข็ง พิช อุ้ยเป็นไส้กรอก อุ้ยเหมือน เหมือน เหมือนอึเลยอ่ะ น้ำสีชมพูก็ห้ามตกลงไปนะทุกคน เขาว่ากันว่าเป็นเลือด เลือดสีชมพู เอ้ย อันนี้ไม่ใช่เลือดแต่ข้างหน้าเราอะเลือดของจริง อุ๊ย มีอีโต้ด้วยทุกคน เหมือนกับว่าแบบว่าคนที่ไม่รอดอะนี่ก็คือเลือดของคนที่ไม่รอดนะ เราต้องระวังนิดนึงนะ แล้วเราก็ต้องพูดเสียงดังๆเพราะว่าฝนตก นี่ก็จะเป็นเนื้อทุกคน อย่าไปโดนนะ เพราะว่าคือเนื้อพิษ ฝนตกแรงมาก ฝนแรงมาก โอ้ my god ฝน ฝนมันเข้ากล้องไหมอะ ถ้ามันเข้าก็บอกเลยนะ บอกยังไง ไม่รู้ มันดังมาก มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดตอนเนี้ย อุ้ย เป็นหมู อุ้ย คนนั้นเขาตุย เหมือนเธอจะเป็นเหยื่อแล้วนะ น่ากลัวมากเลยทุกคน มันเป็นไอเนี้ย มันเป็นเออคล้ายๆโรงงานเนาะ เอ้ย เย้ย เรา อ๋อ คือเรากระโดดสูงเกิน เราก็เหยียบวัว แล้วก็กระโดดข้าม คือเรากระโดดสูงเกินนะ อุ๊ย ดูทางที่เขาให้เราเดินดิ อี อุ๊ย เราเข้ามาในกระเพาะวัว ดูฟันวัวดิ ไม่แปรงฟันบ้างเลยอี คือกระเพาะของวัวนะเนี่ย เขากินอะไรอะ เขากินถังแก๊ส แล้วเขาก็กินแอปเปิลแครอทถังแก๊ส แล้วก็แอปเปิลขึ้นไปใช่ไหม นี่คือกระดูกสันหลังวัวนะ น่ากลัวมากเลย แล้วเรามาอยู่ทำไมในปากมันเนี่ย เพื่อน โอเค เราเดินตามเพื่อนไปเลย เพื่อน อ้าว เอ้ย อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นกระดูกสันหลังของจริง เอ้า อันนี้คือกระดูกสันหลังของจริง อุ้ย เราต้องไต่ขึ้นไปเหรอ เอาเพื่อนเราตก เราต้องรอเพื่อนก่อน ไม่รอจ้ะ ไป นี่คืออุนจิ กระโดด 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 ปุ้ม อุ้ย เราออกมาได้แล้ว อุ้ย เราออกมาจากตูด โอเค ไป อุ้ย เพื่อนเราแตก มันห่างกันมาก ตอนนี้เราต้องไปทางไหน ประตูนี้หรือเปล่า ประตูนี้ขอส่อง ไม่มีอะไรนะ ประตูนี้ ปีนขึ้นไปนะฮะ อุ้ย แล้วก็จะเป็น มันคืออะไรอ่ะ เอ้า อยู่ๆเราก็นั่งอ่ะ แล้วแต่เราจะไปจ้ะ มันคืออะไรอ่ะ มัน เราไม่รู้จริงๆ มันคืออะไร มันคือฉี่เหรอ เอ้ย ว้าย ไหลอีกแล้ว อ๋อ แสดงว่าเราก็ไปได้นี่ <laughs> เรา เราแหก แล้วก็กดกระโดดค้าง นี่เลือด อุ้ยเพื่อน คือเพื่อนเราแตก แตก แตก แล้วก็แตกไปแล้วนะ ไป ชแวว อุ้ย ไป เราออกมาจากโรงงานบ้านั่นได้แล้วนะ อุ้ยดีใจมาก เราต้องเดินไปเหรอ อันนี้อะไร ผู้สร้างด่วนด่วน โอ้ย เอ้ย ฉันอุตส่าห์ได้แล้ว อุ้ย มันก็จะมีเครื่องเล่นเพียบเลย แล้วก็จะมี บูม นี่นะฮะ ว้าย นี่ โอ้ สีเหลืองโคตรสวยเลยอะทุกคนดูดิ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สิตาด้วยนะ หายตัว